สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่ไปแล้วครับอ้าวครับ เออ เออเดี๋ยวอุดหนุนมึงขายยัง แข็งใสสิ เอาวะตะ นี่ครับมีตลาดนัดโรงเรียนนะครับมื้อนี้ โอ้หลายครับตลาดหลายผมก็ว่ายางซื้อดอกครับมัน นี่ครับ อ่ามาหาลูกมาหายังครับเพียลูกฟังกัน นี่ครับงานโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านหนองไหลหนองบัวทองนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปอุดหนุนน้ำแข็งใส นี่ครับตลาดนัดโรงเรียนนะครับตลาดนัดโรงเรียน เด็กๆก็มีความสุขหลายครับผม เออเออ ลายกินนี่ยังวะนี่เออไปเอาน้ำแข็งใสบ่เอาวะ เอาวะ เอานี่ตาเอา ไอ้ตุนมึงก็หาซื้อแต่ขนมอ้อมมึงเรียนอยู่ บ่เอาเตะ เดี๋ยวพ่อเอาไว้ให้ ฮะ
ตีเฮียได้ไหมมันเฮียได้ ไอ้ตากินน้ำ
เอาเอาเอาเหตุทันมาเนาะ
จับไปดี จมก้นไหม
เอานี่แหละครับผมก็ อันนี้มาเติมแข็งใสอันนี้ เอียงก็ ไม่ยัง จงไว้มันดีหวาดมือแรงบ่ ที่ให้อยู่พอที่ให้อยู่เดี๋ยว
หยิบยังสั้น
ที่หลังก็จะไปซื้อหลายอันหลายแนวหลายจงเงินไว้น้ำ ประหยัดน้ำประหยัดน้ำบ่มีให้เด้
เอา
จ้า
ขาดเป้า นี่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 
พ่อทีนี้เอาเด้
ไอ้กินน้ำมาเนี่ยไอ้กินน้ำ
เอาครับเดี๋ยวอุดหนุนน้ำแข็งใสครับ
หมูยอนะครับหมูยอหมดแล้วนะครับโอ้โหหมูยอเรื่องสมุนไพรคอ ครับหมดแล้วนะฮะ อร่อยมากนะครับ อร่อยมากนะฮะหมดแล้วนะครับเหลือน้ำแข็งใสนะครับเพื่อนๆ ส่วน ตอนนี้มหนึ่งนะครับ ผักนะครับยังเหลืออยู่นะครับตอนนี้
บ่บ่อุ้ม น้ำแข็งใส่ไอ้เนี่ย
ไว้นึงเด็
ถ้วยหนึ่งว่าใส่น้ำแข็งว่าใส่นมเนอะ
บ่ต้องกิน
<laughs> บ่เล่น
ป้าป้าป้าน่ะแม่ได้แล้วป้ามา
เฮ้ยน้ำแข็งใส่เนี่ย
สีแดง
สีแดง
เอาให้น้องนะครับ มันเอาสีไหนสีแดงกับสีเขียวสีไหน เอาสีแดงเอาสีแดง
เดี๋ยวมาเสื้อให้อยู่ นะครับคลิปนี้ไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับอุดหนุนเด็กๆครับ